พี่น้องใครชอบไปเบิ่งบักโส บักโสนี่มันต้องเหมาะสมอยู่ในวัดในวาอีหลีผีโส โสผี ผีโสจะไปดูผีนะพาไปดูนะครับว่าบักโสมันอยู่ตรงไหนนะครับตอนนี้โอ้โหโสครับเฮ้ยตายแล้ว น่ากลัวดูมันเล่นมันมันหยอกบักโสพี่น้องดูบักโส
นี่เดี๋ยวน้องตกใจ เอา
อุ้ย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 น้องเป็นมะเร็งเหรอฮะน้องเป็นมะเร็งเหรอ
บอก ไม่น้องไม่ได้บวชนะยังเขาจะผิด
เอาเหรอ
ใช่
น้องทำฮีโมมาเหรอ
ตั้งมันอาศัยนี่ปอบ
น้องเป็นแบบว่า
ตั้งมันอาศัยนี่ปอบ
ตอนเด็กๆอัพมันไม่ให้น้องนอนแบบ น้องพื้นราบไงนอนพื้นราบไม่
เอาลักษณะสิ
ไม่นุนหมอนให้อย่างนี้
ทำจากใจจริงนะลากร
อ่า
ถ้าสมมติว่าบักอาบันเอามาตั้งไว้ข้างกกไม้แล้วเธอยังมาลดทันทีจังไหน
เอาก็ถามแปลกๆแล้วก็ย่านตัว
บอปอนว่าแม่งอันนั้นน่ะอิหยังก็เขียวๆน่ะเอออิหยังน่ะเออแม่งอีใหม่
ลองเอาเอาเอาเธอลองไปตั้งดูเอา
ที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยคิดนะ
เธอลองไปตั้งกกไม้หน่อยก็ไม่เอามานั่งทั้งกกไม้เนาะ
ไม่ไม่ก่อนอื่นก่อนอื่นจะตั้งจะเล่าให้ฟังก่อน
ว่า
เราไม่เคยคิดพี่น้ำอุ้มขึ้นฉากวันนี้ แล้วพี่น้ำเล่าขึ้นว่า
เออ
ลูกเล่าแล้วเอ็มอ่อนกระทวงว่าลูกมึงอย่ามาหนาคือกูแท้เขาก็เล่นแนมไหนมาอ่อนก็เอ้าก็คืออีหลี
เดี๋ยวเธอลองไปดูเอาถ้าเกิดว่าเธอรัดตอนกลางคืนเนาะ เออนี่บอกดู โอ้ ถ้าเห็นตอนกลางคืนทำไงเห็นแบบนี้เนาะ
เอาแต่เรียนต้นเราถามแปลกๆเนาะ
บังอัพมึงโอ้
โอ้ยมันนี่ดูว่าโอ้ใครมาแกล้งหนูนะโอ้
ร้อนอยู่นะ ร้อนไหม เวลาเดี๋ยว เดี๋ยวเวลาเธอหยอกเธอหยอกมันยังไง
เออเอาดูเอ้
เออ
ยกระโดดเอ้
เออ
ยเอ้ยอย่างนี้ไงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยการหยอก้น้อง
เออ โอ ได้อินดูเนาะ น่าสงสารน่ะ
อืมหนูก็น่ารักนะลูกเนาะดูดิแต่ในทำท่าแบบตอนนี้อัพหักคอดินี่นี่ทำอย่างคือเลย
อืม อุ้ยหักคอด้วยเหรอ
เออ
เอายางรัดปากมาดิ
เอาอัพตอนที่อัพหักคอทำไงลูก
เอ๊ะอืมเอายางรัดปากมันดิ
นี่เห็นไหม ฮะ
เอายางรัดปากมันหรือเส้นยางมารัดปากมัน นี่ยางเดี๋ยวนี้รัดปากไว้
เจ้าแหละถ้าปาก
นี่นี่ มารัดได้ เดี๋ยวเอายางเดี๋ยวรัดปากมัน
คือเธอไปแกล้งน้องไง
เออเออนั่นแหละน้องจะไปกัดคน เออรัดปากไว้
เขาบังเลิกที่เขาไปเตะปากเจ้าเหมือนเราหรือไม่ฝัน
ดีโสครับ
ว่าอยากให้มัดปากกู
ถ้าเอาไม่กี่มาไม่กี่ไม่กล้าเขาเล่นด้วยเลยนะเนี่ยมันน้องน้องกลัวเลย
โชคดีที่แบบฟัง The Ghost Radio บ่อยไง ก็เลยแบบ
ใช่ไหม
เลยทำตัวชินกับน้องได้เลยไง
มีมี moment ว่าตื่นบนรถแล้วตกตื่นมาแล้วตกใจมานั่งอยู่ข้างหน้ามีไหม
กะถามว่าตื่นบอกกะตื่นดิตื่นตื่นดูอยู่
บักตัวลินแกล้งมันหรือยังแกล้งมันหรือยัง
ตัวลิงยังไม่ได้มาเพราะว่าตัวลิงแบบว่าอยู่อยู่ประเทศลาวตัวลิงแบบอาจจะมีของขลังเยอะก็เลยชินกับน้องอย่างเงี้ย
โอ้ยอยู่กับน้องเนาะแต่ว่าแต่ว่าน้องไม่ทำหรอกว่าหน้าตาเหมือนตัวลินมาก่ตุ๊กตาเหมือนหน้าตาอะไรเหมือนตัวลิน
ใช เอาเทียบเทียบกับตัวนี้
อืม โอเค
แต่ว่าข่อยว่าคือเจ้ากลัวดิ
บอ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 อะไรพูดล่ะ นั่งหนานั่งนั่งรถเวียพี่พร้อมเด้อ อุ้ยนี่ไงพ่อมันมาแล้ว นี่ไงพ่อกับลูกเจอกันแล้วหอมแก้มกันหน่อยหอมแก้มกันหน่อยลูก
อ่ะอันนี้พ่อตัวจริงเหรอ
หอมแก้มกันหน่อยอ
แล้วแล้วลองกลับกล้องไปดู
ื ม
ปากมันยาวเหมือนตัวลิงอย่างนี้
สิ
เออจริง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 
แล้วลองกลับกล้องไปดู
ไม่เอา
แล้วลูกเนาะใครไม่รักพ่อรักเองก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยรักพ่อรักเองก็ได้จุ๊บลูกหน่อยจุ๊บลูกหน่อยจุ๊บลูกเออ